ครับจริงๆแล้วถ้าท่านมีอาการของอาการแน่นอกเฉียบพลันนะครับให้ท่านไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดที่ท่านอยู่นะครับ หมายความว่าโรงพยาบาลที่ใกล้สุดที่สามารถที่มีการตรวจวินิจฉัยได้นะครับก็คือ เป็นโรงพยาบาลระดับที่ใหญ่พอสมควรนะครับคือมีแพทย์อายุแพทย์หัวใจหรือมีอายุแพทย์อยู่นะครับ แพทย์ก็จะทำการตรวจ อาการของท่านซักประวัติแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับทีนี้สำหรับในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยโรงพยาบาลเกือบทุกที่นะจะมีสามารถทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและแปลผลได้นะครับ หลังจากที่มีการตรวจแล้วก็แปลผลแล้วเนี่ย แพทย์ก็ให้การวินิจฉัยว่าเป็น STEMI ในโรงพยาบาลเนี่ยจะมีอยู่ สองระดับนะครับคือโรงพยาบาลที่ ให้ยาละลายลิ่มเลือด ได้นะครับกับโรงพยาบาลที่สามารถทำบอลลูนขยายเส้นเลือดได้ อย่างไรก็ตามนะครับการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยคือการทำบอลลูน ขยายเส้นเลือดเพื่อให้เส้นเลือดเปิด เพื่อทำให้ท่านเนี่ย อาการเจ็บหน้าอกหายไปแล้วก็ ภาวะของหัวใจขาดเลือดนี่ก็จะ ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องคอยสังเกตดูว่าที่ทำงานหรือว่าท่านสถานที่ท่านจะไปเนี่ย ท่านมีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ไหมมีโรงพยาบาลที่มีอายุแพทย์ ธรรมดาทั่วไปไหมอายุแพทย์โรคหัวใจไหม สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้หรือเปล่านะครับหรือสามารถทำบอลลูนได้หรือเปล่านะครับ ในกรณีที่ท่านเกิด มีอาการขึ้นนะครับในที่ที่ ท่านไม่สามารถที่จะอยู่หรือไปโรงพยาบาลได้ด้วยตัวท่านเองเนี่ย ท่านก็สามารถติดต่อนะครับ หมายเลขหนึ่งหกหกแปด สถาบันโรคทรวงอกนะครับหรือหนึ่งหกหกเก้า สพช.สถาบันแพทย์ฉุกเฉิน ซึ่งเขาก็สามารถที่จะติดต่อเพื่อนำท่านไปโรงพยาบาลที่สามารถให้การรักษาที่เหมาะสมได้ครับ ตอนนี้ในจุดที่ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็จะมี เขต การบริการ ของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับของกรมการแพทย์นะครับของ โครงการสปสช.เองเนี่ยจะมีเขตทั้งหมดประมาณสิบสามเขต ในแต่ละเขตก็จะมีแม่ข่ายที่ให้บริการท่าน ไม่ว่าให้การฉีดยาละลายลิ่มเลือดหรือการทำบอลลูนในแต่ละเขตจะมี กลุ่มนี้อยู่นะครับเขาก็จะมีการ ติดต่อนะครับเนื่องจากเราทราบว่าในการรักษาเนี่ยต้องรักษาในเวลาที่รวดเร็วที่สุด กล่าวคือถ้าเราสามารถเปิดหลอดเลือดได้นะครับภายในไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะมีการสูญเสียของกล้ามเนื้อที่ขาดเลือดกล้ามเนื้อตายน้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็คงจะต้องจำเบอร์ไว้ว่าเบอร์โทรศัพท์ครับหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้านะครับในกรณีที่ท่านไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้ ส่วนในกรณีที่ท่านไปโรงพยาบาลได้ท่านก็คงจะต้องเลือกโรงพยาบาลที่มีขนาด ใหญ่นะครับเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่หรือโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้จะมีความสามารถที่จะให้ยาละลายลิ่มเลือดได้นะครับ ซึ่งการให้ยาละลายลิ่มเลือดถ้าท่านไปเร็วเนี่ยประสิทธิภาพของการให้ยาละลายลิ่มเลือดในบางขนาดเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดหลอดเลือดได้นะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีที่เรารักษาด้วยการขยายบอลลูนเนี่ยจะได้ผลมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับถ้าท่านมีอาการ ก็ให้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ถ้าท่านสามารถไปได้โดยโรงพยาบาลนั้นท่านก็ต้อง เป็นโรงพยาบาลที่มีผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่ง จะเป็นอายุแพทย์นะครับทั่วไปหรืออายุแพทย์โรคหัวใจซึ่ง มีความสามารถที่จะวินิจฉัยได้แล้วก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดได้หรือเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ซึ่งสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดก็ได้หรือทำบอลลูนขยายเส้นเลือดได้นะครับ